ค่ะไม่เรียนไม่
สวัส
อะไรอะคนไหนมันปิงปิง
เรียนเลย ไม่เป็นพนักงานผู้ช่วยแล้วพี่ปิงไปตามหมอปลาแล้ว
อ๋อ ครับผม
อ๋อปิงปิงที่แต่งตัว
คนหล่อ ๆ คนหล่อ
ใช่คนรอ
อ๋อ
ๆ ครับ
โอ้โอ้กล้าม
คนรอกล้ามใหญ่
เดี๋ยว
ใหญ่
ๆไปตามหมอตามหมอปลาแล้วเดี๋ยวนี้
เราล่ะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เป็นภาษาผู้ไทยผสมภาษาไทยพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
ๆจ้า
อืมใช่ใช่
จ้า
อั่น ป้าแต๋นรู้สึกแนวใดครับที่เห็นบ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงแบบไปในทางที่เจริญนะครับ ให้มีรายได้ อย่างงี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
เราก็ต่างความคิดต่างมุมมองอะเนาะแต่สำหรับป้าก็คือถ้าเราได้ในตรงนี้จากที่คนอื่นเขาให้มา
ครับผม ครับผม
เราก็ให้ตรงนี้กับคนรอบข้าง
<clears throat> ครับผม ครับ
ให้เขาได้ถึงไม่เท่าเราหรือน้อยกว่าเราหรือจะดีกว่าเราก็เขาก็ได้ตรงนั้นคือเราก็ดีใจไงเรามีความสุขในในตรงนี้
ครับ ครับผม ครับผม
ก็คนเราก็เขาเรียกว่าความรู้สึกของแต่ละคนไม่ค่อยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็นิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เท่าที่ป้าทำคือเขาให้มาเราก็ให้เขา
ครับ ครับผม
มันเป็นเรื่องที่ดีจ้ะความรู้สึกดีๆนะจะคือมันจะมีความสุข
ครับผม ครับ
เวลาเราทำอ่ะ
ครับผม
มันเป็นก็เหมือนคนที่เขาชอบทำบุญน่ะ
ครับ
คือคนที่เขามีตังค์มีอะไรแล้วจริงๆอ่ะเขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะแต่เขาเลือกที่จะทำ
ครับ ครับผม
แต่คนที่เขาแบบด้อยกว่าเราหรือว่าเท่ากับเรานี่แหละแต่ว่าบางทีอ่ะคนที่เท่ากับเรารวยรวยกว่าหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขกันทุกคนอย่างเราอย่างเงี้ยก็คือถ้าที่เราพออยู่พอกินน่ะ
ครับ ครับ คือ ครับผม
เราก็มีความสุขแล้วแล้วก็ก็คือคนรอบข้างที่อยู่ใกล้เราเนี่ยเราก็อยากจะให้เขามีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาได้แต่ครอบครัวเขามีความสุขคือเขายิ้มได้นะ
ครับผม ครับผม
ถ้าถ้าอันที่เราให้เขาแล้วเขารู้สึกว่าดีเขารู้สึกว่าขอบคุณเรารู้สึกว่า
ใช่
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าอะไร
อ่า อย่างย่านี่ก็ขอบคุณทุกวันที่ย่ามีย่า
เขามีความสุขอ่ะ ใช่
ครับ
ได้ก็มาอยู่กับลุงพลป้าแตนนี่แหละ
ครับผม
จ้าได้
ไม่ได้ไม่มาก
ได้จ้าไม่ไม่เป็นไร
อืม
อืม
พอขอให้คนคนรู้ว่าย่าอาชีทั่วประเทศ
ครับผม <laughs> คนรู้
จ้า ย่าอาชีทั่วประเทศ
คนรู้ทั่วโลก
ทุก
ทั่ว
เลย
คนน่ะได้ไม่เยอะนะแต่ว่ารอยยิ้มทุกคนจะมี
โลกแล้ว จ้
ใช่ครับผม
สำหรับ สำหรับที่ได้จากเราอ่ะได้แบบได้กับเรา
า ได้จ้า
ครับ
ย่าว่าย่าได้นะ
ยิ้มนะ
แต่ว่า
ไม่ใช่มาแล้วร้องไห้อย่างเดียวยิ้ม
วันก่อนก็คุยกับลุงพลอยู่เนาะว่า
จ้า
เป็นความฝันลุงพลตั้งนานแล้วที่อยากเห็นภาพแบบนี้
ใช่อยากเห็นแบบนี้แต่เรา
เห็นอยากแบบนี้
จ้า
เราไม่มีเขาเรียกว่าเป็นแค่ความคิดของเรานะแต่ก่อน
ครับผม
จ้า
บ้านเราก็ยังเหมือนกับเนาะ
ใช่ ไม่คน
จ้
ที่ผ่าน
ไม่รู้จัก
า
มาใช่คนไม่
เนาะ
จ้า
รู้จักคือแทบจะไม่รู้จักแต่เราอยากทำตรงนั้นแต่ไม่มีไม่มีโอกาส
ครับผม ครับผม
คือโอกาสลุงไม่มีเลยลุงจะพูดบ่อยมากอยากทำตรงนั้นอยากทำอย่างนี้อยากให้มีตลาดอยากให้ชุมชนเจริญอยากให้มีรายได้
ครับผม อือฮึ ครับผม
อยากให้มีอะไรที่แบบดีขึ้นอ่ะพัฒนาในเขตชุมชนตัวเอง
อือฮึ ครับผม
แต่ไม่เคยมีโอกาสแต่ลุงพูดบ่อยมากจนวันเนี้ยเรามีโอกาสที่จะทำ
อืม ครับผม ครับ
จ้า
ถึงจะทำได้ตาม
เออจ้า
กำลังของเรานั่นแหละ
ครับผม
แต่ถ้าทุกคนช่วยกันนะตรงเนี้ย
จ้า
ครับผม
มันก็จะแบบมันจะดีขึ้นอ่ะ
มันก็ยิ่งจะดีขึ้นเร็วเรื่อย ๆ เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับช่วยคนละไม้คนละมือเนาะ
ใช่
ครับผม
อ่
ก็
ก็
า
วันนี้ก็มานั่งคุยที่ศาลากระต๊อบน้อยนะครับ ก็เลยได้มีเวลาคุยกับป้าแต๋นนะครับ ปกติก็
คนที่อยู่กับเราจริงๆเขาจะรู้
ครับผมครับผม
ว่าเราอยากทำจริง
จ้า
ครับ ก็อันนี้ก็บรรยากาศแบบคนบ้านกกอกนะครับ ที่จริงก็เห็นป้าแต๋นตั้งแต่สมัยเรียนกกตูมแล้วครับ
ใช
เป็น
่
คนที่สวยที่สุดในโรงเรียนบ้านกกตูมเลยนะครับ
โอ้ ย <laughs> หัวละล้าน <laughs>
แล้วก็ แล้วก็ไปเรียนอยู่ที่เขาวงโหนรถ
ใช่
โดยสารไปแต่เช้าก็รู้สึกว่า
แต่เช้า
จ้า
ป้าแต๋นหรือเอื้อยแต๋นเนี่ยนะครับ สวยที่สุดในรถแล้วนะครับผม
เราเอาตังค์ไปโรงเรียนมาละวันสิบบาทเนาะ
ค่ะ
อือฮึไปสิบ
ตังค์ไปโรงเรียนมาละ
จ้า
บาท
สิบบาท
จ้าตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ห่อข้าว
อือฮึ
จ้า
สมัยยังน้อยนะนั่งรถไปนำเดียวเนาะโอ๊ยแต่เช้าเนาะ
กว่าจะจบมหกนะคะเรียนไม่เก่งค่ะเรียนไม่เก่งแต่ว่าก็
ครับผม
ไม่เคยหนีเรียนนะคะไม่เคยหนี
ครับผม
อืม
เรียน ถึงบอกลูกทุกครั้งว่า ลูกจะเรียนเก่งไม่เก่งอะไรแม่ไม่ได้ เท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกต้องทำคือเป็นคนดีแล้วก็
ครับ
ตั้งใจเรียนไม่หนีเรียนไม่โดดเรียนเพราะฉะนั้นจะ
ครับผม
รู้สึกแย่กับตรงนี้มาก
ครับ
ถ้าลูกทำฉันจะบอกลูกตลอดถ้าทำ ก็จะเตือนค่ะและจะดุด้วย แต่ว่าไม่ตีนะไม่ตี
ทำไม่ทำหรอก
ครับผม
ไม่ตีก็คือปลูกฝังให้เขาว่า
อือฮึ
เรา เป็นนักเรียนเราก็อยู่ในขอบเขตของนักเรียน
ครับ
ไม่ใช่ว่า
<coughs>
เอ่อช่วงเวลาที่เฮ้ยวันนี้ไม่มีเรียนอะไรวันนี้เขาก็หนีเรียนมาอะไรเงี้ยออกมานอกโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่ใช่
ครับ
ก็ปลูกฝังเขานะคะก็คือสิ่งที่ ที่เราปลูกฝังให้ลูกก็คืออย่างน้อยๆถึงจะแบบบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เขาคือเขาเป็นคนดี
ครับ
เป็นคนดีแล้ว ทำแต่สิ่งดีๆเนี่ยอะไร มันจะมีมีบางช่วงเวลาที่เราที่สิ่งดีๆนั้นนะช่วยเรา
ครับผม ครับ
เหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็จากป้าแต๋นนะครับ
อ่า
ก็
นี่ก็จากป้าแตน
มีอะไรจะฝากไปถึง
ขอบคุณ
เอฟ ซี หรือว่าคนที่กำลังอยากจะมาบ้านกกอกไหมครับ
ก็ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ก็ป้าก็เขาเรียกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลย
ครับ
ซึ่งบางคนอาจจะไม่มีไม่มีเงินไม่มีทองมากมายแต่ว่าคือดูใน
ครับ
YouTube
ครับผม
แล้วพอป้าบอกว่าพอครับ ป้าจะ ดีใจนะแบบภูมิใจแบบแบบอึ้งบางทีแบบว่าช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด
ครับผม
subscribe ด้วยนะคะให้อ่าช่องมนโอมนะคะช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ครับผม ครับผม
มันจะขึ้นหน้าจอเลยว่า กดแล้วนะคะ
ครับผม
แชร์นะคะกดไลค์นะกด
อือฮึ
ให้แล้วนะคะอะไรเงี้ย
ครับผม
เรารู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะคนที่ ยูทูบเบอร์ที่เขาเข้ามาเนี่ยบางทีเราก็อยากจะ เราเคยได้อย่างนั้นจาก เอฟ ซี อ่ะ
ครับ
เราก็ถ้าเข้ามาเราก็ จะให้เขาได้ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นป้าก็ ถ้าเหมือนช่องย่าอาชีเหมือนช่อง
ครับผม
กาแฟกกอกป้าก็จะถ้าพูดได้ป้าก็จะพูดว่าช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคือบางทีทุกคนมีโทรศัพท์ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เด็กๆก็มีนะ
อือฮึ
เด็กๆก็มีให้ เขาก็แค่เข้าไปใน YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์
ครับผม
มันก็เป็นเหมือนกับเขาให้เราอ่ะ
ครับผม
จ้า
เขาให้เรามีตรงนั้นนะก็เราก็อยากให้คนอื่นบ้างเหมือนกัน
จ้า จ้า
ครับผม
เราให้ได้ตรงนี้เพราะว่าไม่ได้ว่าเสียตังค์หรืออะไรแบบ มากมาย แต่ด้วยน้ำใจที่เขาให้อ่ะ
ครับ ครับ
บางคนบอกว่าป้าหนูไม่ได้กดโฆษณานะไม่กดข้ามเลยไม่อะไรเงี้ย
ครับผม
ความรู้สึกคือแค่นิดเดียวอ่ะ
ครับ
มันใหญ่มากค่ะมันใหญ่มากมันใหญ่
อือฮึ
จ้
มาก
นี่คือ กการที่เขาให้เราเนาะ
า
ใช่ใช่ใช่
จ้า
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะให้คนอื่นเราก็จะไม่เสียดาย
ครับผม
อืม
จ้า
จ้า
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ นะที่ถ้าติด ขอบคุณเอฟซีทุกคนติดตาม
คนน้ำในบ้านไม่มีนะ
น้ำไม่
ช่องยา
น้ำหมดแล้วน้ำหมด
เย็นเหรอ?
คุณค่ะ
แล้ว
ชื่อเรื่องวะ
เพราะน้ำแพ็คมันหมดแล้วเนี่ยน้ำต้องน้ำแก้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอยู่ที่อันร้านพี่ให้อยู่เอา
เอาร้านร้านกาแฟก็ได้จ้ะเดี๋ยวไปเอาร้านกาแฟ
ครับผม เดี๋ยวก็ขอบพระคุณป้าแตนนะครับเดี๋ยว
ได้น้ำได้อันนั้นบ่
ผมมีเวลาว่างก็จะขอ ติดสอยห้อยตามไปด้วยหน่อยนะครับ
เพราะว่า ลุงเอาน้ำก๊อกมานี่ไงมันไม่ได้
ป้าแตนอนุญาตให้ไปอยู่เนาะ
ไปได้
ไปได้นะครับผม
ก็ยังบอกว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเยอะ
อยากให้คนบ้านเราเนาะ <laughs>
เยอะถ่ายมุมเลยว่าอยู่ที่ความสามารถแต่ละคนมุมแต่ละคนข้อคิดข้ออะไรแต่ละคนว่า ทำยังไงจะให้คนติดตามหรืออะไรพวกนี้มันอยู่ที่ความสามารถของตัวเองเราแค่ให้โอกาสเหมือนกับที่ที่คนอื่นเขาให้โอกาสเรา
ครับ ครับ ทุกคน แต่ว่าเห็นป้าแตนก็บอกว่าอยากให้ทีมยูทูบเบอร์กกอกเนี่ยก็ไปด้วยกันเนาะอยากให้เหนียวแน่นนะครับอยากให้เป็น
ให้เป็นทีม
จ้า
ทีมนะครับผม
มันจะดี
ขอบพระคุณป้าแตมนะครับสวัสดีครับ